เพื่อนๆที่ชอบกินอาหารพื้นบ้านมาลองร้านนี้กันหรือยังครับ
ซีอิ๊วหอมมากเฮ้ยอันนี้ใช้ได้เลย
ที่นี่คือบ้านสมใจเป็นร้านอาหารพื้นบ้าน แต่จะไม่ใช่ซะทีเดียวนะ คือเขาจะมีเมนูแบบโบราณโบราณที่คนเจนเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่ เช่น หมูพร่ายำน้ำเคยไข่กุ้งจ่อมเมนูเหล่านี้ขอข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยากจะลอง
ต้มจืดใบกะเพราหมูสับต้มกะทิเส้นแกงร้อน แกงป่าหมูสามชั้น เห็ดหอมคั่วซีอิ๊ว
กุ้งจ่อมถ้วยนี้จะเค็มๆเปรี้ยวๆนิดๆหอมสมุนไพรครับคลุกกับข้าวน่าจะพอดีครับเมนูที่ชอบที่สุดในมื้อนี้ก็คือเห็ดหอมคั่วซีอิ๊วครับคือเขาผัดมาแบบว่ารสชาติกำลังดีเลยครับกินเพลินมาก
ครับหน้าตาเป็นแบบนี้น่ากินมากคือมันจะมีความวิบวับเงาวับแวววาวต้มหมูสับใส่ใบกะเพราครับนี่ใบกะเพราเน้นๆเลย หมูโคตรเยอะหมูเยอะมากอันนี้คือต้มกะทิเส้นแกงร้อนครับข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆต้มกะทิแล้วก็มีวุ้นเส้นแต่ได้กลิ่นกะทิหอมๆเลยคล้ายๆแบบแกงกะทิอะ
บ้านสมใจ
อาหารโดยรวมจะออกไปทางกลมกล่อมนะครับไม่ถึงกับเผ็ดมากจัดจ้านมากพอดีพอดีกินสบายๆ ร้านชื่อว่าบ้านสมใจทางเข้าอาจจะลึกลับหน่อยฮะอยู่ซอยจำรุงซอย 10 ถนนสุชาดาใกล้กับหาดสุชาดาตามหมุดมาดีกว่าครับถึงง่ายกว่าเยอะเลย